หากมองย้อนกลับไปหลายธุรกิจที่ส่งไม้ต่อจากรุ่นสู่รุ่น มักจะเป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับความจำเป็นของชีวิตนะครับ แต่รู้หรือไม่ครับว่ามีอีกหนึ่งธุรกิจที่มีอายุเกือบ100 ปี แล้วก็ส่งไม้ต่อกันมาจนถึงรุ่นที่ 4 แต่นั่นกลับเป็นธุรกิจที่โลดแล่นอยู่ในอุตสาหกรรมเครื่องประดับ Jubilee Diamond เป็นชื่อร้านเพชรที่คนไทยล้วนคุ้นหูนะครับ วันนี้เขากำลังจะมีอายุเกือบ1ศตวรรษ ไม่ง่ายเลยนะครับกับการส่งต่อธุรกิจจากรุ่นสู่รุ่นที่ยืนยาวและประสบความสำเร็จ
จากการเดิมเนี่ยที่เราอยู่ในบริษัทจำกัด วงที่เราอยู่เนี่ยก็จะอยู่แค่ในวงวงเดียว แต่ถ้าเราเนี่ยมีโอกาสที่ทำให้ธุรกิจเนี่ยเข้าไปสู่ในตลาดทุน โดยเฉพาะการที่บริษัทเนี่ยมีนามสกุลว่าเป็นบริษัทมหาชน ความน่าเชื่อถือของแบรนด์เนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด
แต่เพราะ Jubilee Diamond ไม่เคยหยุดนิ่ง จนถึงวันนี้ภายใต้การบริหารงานของคุณอัญรัตน์ พรประพฤติ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Jubilee Enterprise จำกัดมหาชน ที่พร้อมนำทัพไปสู่ยุคใหม่ของการขายเพชรอีกครั้ง เมื่อเพชรกำลังจะกลายเป็นเครื่องประดับที่คนไทยเข้าถึงได้มากขึ้น และเป็นสินทรัพย์ที่มีคุณค่าสำหรับหลายคนในช่วงเวลาสำคัญของชีวิต
คือประเทศไทยอะค่ะเป็นประเทศที่คนต่างชาติให้การยอมรับอยู่แล้วในเรื่องของ quality ในเรื่องของ craftsmanship ต่างๆ ดังนั้นเองเราก็รู้สึกว่าแบรนด์ของ Jubilee เองเนี่ยถ้ามีโอกาสเนี่ยเราก็อยากที่จะทำให้ชาวต่างชาติเข้าใจถึงศักยภาพของคนไทย
เราจะพาคุณไปรู้จักกับ Jubilee Diamond ในอีกบทบาทหนึ่งภายใต้การนำทัพของคุณอัญรัตน์ว่าเขาทำอย่างไรให้ Jubilee Diamond ก้าวสู่ศตวรรษได้ และการทำให้เพชรเข้าถึงคนไทยได้มากขึ้นนั้นจะเป็นอย่างไร และเพชรกำลังจะกลายเป็นสินทรัพย์ใหม่จริงหรือ Business Canvas วันนี้มีคำตอบครับ
คุณพ่ออันนะคะก็เป็นรุ่นที่ 3 ก็มีแนวความคิดที่ต้องเรียนว่าท่านก็มีเป็นคนที่มี vision แล้วก็มีความคิดที่ค่อนข้างที่จะทันสมัยมากๆ ก็มีแนวความคิดที่จะเริ่มการขยายสาขาเข้าสู่ห้างสรรพสินค้า เพราะเดิมเนี่ย เห็นละว่าตอนนั้นเนี่ยคุณพ่อมองว่าเมืองกำลังเปลี่ยนแปลงไปนะ ไม่ได้กระจุกตัวอยู่เฉพาะในเมืองต่อไปละเพราะเริ่มเห็นมีห้างสรรพสินค้ามีหมู่บ้านใหม่ๆเกิดขึ้น ก็เลยเริ่มจากวันนั้นนะคะย้อนกลับไป 30 กว่าปีที่แล้วในการที่จะเริ่มกระจายสาขาเนี่ยเข้าห้างสรรพสินค้า Jubilee เลยเป็นผู้บุกเบิกในเรื่องของการขายเพชรเนี่ยผ่านเคาน์เตอร์เพชรในห้างสรรพสินค้า แล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้คนเนี่ย ได้เห็นแบรนด์ของ Jubilee เนี่ยเพิ่มมากขึ้น Jubilee ก็เป็นบริษัทแรกที่ทำให้สามารถชำระเพชรผ่านบัตรเครดิตได้ ผ่านบัตรเครดิตยังไม่พอยังผ่อนชำระได้ด้วย สมัยก่อนซื้อเพชรต้องจ่ายเต็มจำนวนหรือว่าใช้ความไว้เนื้อเชื่อใจกัน
ครับ
ด้วยธุรกิจนี้เองเนี่ย คือเกือบร้อยละร้อยในสมัยก่อนมันก็เป็นธุรกิจครอบครัว
อืม
แล้วก็เป็นธุรกิจค่อนข้างที่จะธุรกิจปิดอ่ะคือน้อยคนที่จะเข้าใจกลุ่มลูกค้าก็จะแคบลงไปด้วย เพราะว่าเป็นธุรกิจที่อาจจะหลาย ๆ ท่านก็อาจจะคิดว่าจะเป็นธุรกิจเฉพาะคนมีสตางค์เยอะ ๆ เท่านั้นถึงจะสวมใส่เครื่องประดับเพชรได้
อืม
ทีนี้ในมุมของตลาดที่เป็นตลาดทุนเนี่ยจากการเดิมเนี่ยที่เราอยู่ในบริษัทจำกัด วงที่เราอยู่เนี่ยก็จะอยู่แค่ในวงเดียว แต่ถ้าเราเนี่ยมีโอกาสที่ทำให้ธุรกิจเนี้ยเข้าไปสู่ในตลาดทุน
อืม
โดยเฉพาะการที่บริษัทเนี้ยมีนามสกุลว่าเป็นบริษัทมหาชนหนึ่งมันจะมีการที่จะสร้างความเชื่อมั่นให้กับธุรกิจเนี่ยเพิ่มมากขึ้น เพราะธุรกิจเครื่องประดับอัญมณีเนี่ยอยู่บนความเชื่อมั่นของผู้บริโภคเยอะมาก ตลาดที่เดิมที่อาจจะมีอยู่ในวงจำกัดก็จะกว้างใหญ่ขึ้น ซึ่งอันนั้นเนี่ยเป็นจุดวัตถุประสงค์หลักนะคะ เพราะว่ามองถึงอนาคตในการที่เราอยากที่จะขยายตลาดแล้วก็สร้างธุรกิจเนี่ยให้เติบโตได้อย่างแข็งแรง อันนี้คือเป็นธุรกิจหรือเป้าหมายหลัก พอเราเข้าตลาดหลักทรัพย์ใช่ไหมคะ จะมีการระดมทุนเข้ามา เพราะการระดมทุนเนี่ยเราก็มีวัตถุประสงค์ในการใช้เงินทุนเหล่านั้นเนี่ยเพื่อในการที่จะทำให้ธุรกิจเนี่ยเติบโตได้อย่างเข้มแข็ง อย่างเช่น ตอนนั้นเนี่ยเราก็มีการเอาไปใช้ในการลงทุนเรื่องของระบบ IT ซึ่งก็ถือว่าเป็นรากฐานที่สำคัญในการที่ทำให้ธุรกิจได้เติบโตอย่างยั่งยืน แต่จริงๆเกิดจากวัตถุประสงค์หลักละค่ะที่เราอยากที่จะสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องในเรื่องของการซื้อเพชรให้เกิดขึ้นกับคนไทยอย่างที่ Jubilee ได้ทำมาตลอด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่ทำให้คนซื้อเพชรมั่นใจได้เลยนะว่ามีใบ cert ระดับโลก เพราะผู้บริโภคส่วนใหญ่ดูเพชรไม่เป็น
อืม
แต่ถ้าเราไม่อยู่ในบริษัทมหาชนนะคะ
ครับ
วงนี้ความสนใจก็จะอยู่ในวงจำกัด แต่พอก้าวเข้าสู่บริษัทมหาชนอย่างน้อยเนี่ยนักลงทุนผู้ถือหุ้นเริ่มหันมาสนใจในธุรกิจนี้เนี่ยเพิ่มมากขึ้นก็เป็นการเปิดโอกาสให้ธุรกิจเนี่ยก้าวเข้าสู่เวทีที่ใหญ่ขึ้นด้วย อีก part หนึ่งคือสิ่งที่เราพยายามกำลังทำอยู่คือวันนี้เองเนี่ย Jubilee เราได้ deliver ความเป็น world class quality หรือคุณภาพเครื่องประดับระดับโลกเนี่ยให้กับลูกค้าเราเนี่ยในสินค้าทุกๆชิ้นอยู่แล้ว อย่างปีนี้นะคะอันถึงมีแคมเปญที่ตอกย้ำในเรื่องนี้เราทำแบบนี้อยู่แล้ว แต่เราตอกย้ำในปีนี้ว่าไม่ว่าชิ้นไหนเนี่ยก็เป็น
อืม
world class quality ที่คุณมั่นใจ คือไม่ว่าซื้อ Jubilee ที่ไหน จังหวัดใด เราใช้สินค้าคุณภาพมาตรฐานเดียวกันหมด ซึ่งเรื่องของ world class quality ของ Jubilee เป็นสิ่งที่เราเนี่ยทำให้ลูกค้าอย่างต่อเนื่อง อันก็อยากที่จะพาแบรนด์ของ Jubilee เนี่ยให้ไปในต่างประเทศ ซึ่งในตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเรามีการแบบพยายาม
อืม ครับ
ในการที่เราจะเดินหาว่าตลาดต่อไปของ Jubilee นอกเหนือจากในประเทศไทยเนี่ยจะมีตลาดไหนที่ match กับความที่เป็น อัตลักษณ์ของ Jubilee แล้วก็เราสามารถที่จะใช้ Economy of Scale ต่างๆเนี่ยของเราไปได้ คือประเทศไทยอะค่ะเป็นประเทศที่คนต่างชาติให้การยอมรับอยู่แล้วในเรื่องของ quality ในเรื่องของ craftsmanship ต่างๆ ดังนั้นเองเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะแบรนด์ของ Jubilee เองเนี่ยเราถ้ามีโอกาสเนี่ยเราก็อยากที่จะทำให้ชาวต่างชาติเข้าใจถึงศักยภาพของคนไทย ซึ่งอันนี้เป็นอีก goal หนึ่งของอันในการที่แบบเราจะนำพาแบรนด์เนี้ย ให้เป็นที่ยอมรับในตลาดต่างประเทศค่ะในฐานะอันเป็นผู้บริหารขององค์กรนี้เนี่ยเราก็อยากจะพาองค์กรนี้ให้เติบโตได้ไปอย่างยั่งยืน สิ่งหนึ่งที่สำคัญเลยคืออันก็จะต้องดูแลทีมทำงานของอันให้ทุกคนเนี่ยมี well-being ที่ดี มีทัศนคติที่ดี แล้วก็มีความ enjoy อ่ะอันก็อยากจะถ่ายทอดพลังความที่แบบเอ้ยเราจะต้อง enjoy ในการทำงานให้กับทีมในการทำงาน ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลคือเกิดจากแผนในการทำงาน และเชื่อว่าถ้าทีมในการทำงานสนุก มี passion แล้วก็มี good attitude ผสมกับสิ่งที่องค์กรจะต้องเติม knowledge ให้กับพนักงานนะคะ มันก็จะทำให้องค์กรสามารถที่จะเติบโตได้อย่างยั่งยืน ซึ่งอันนั้นนะก็จะส่งผลที่เป็น end goal ที่ performance เนี่ยเติบโตขึ้นเป็นที่น่าพอใจของนักลงทุนหรือผู้ถือหุ้น หรือผู้ที่มองว่าเอ๊ะบริษัทของ Jubilee เนี่ยมีโอกาสอะไรบ้าง ต้อง enjoy กับสิ่งที่เราทำถ้าคือมันเป็นคติจำนวนอย่างหนึ่งคือถ้าทุกข์จะไม่ทำแล้วจริงๆโจทย์ใหม่มันมาทุกวันนะคะแต่ว่าโอเคไม่เป็นไรโจทย์นี้เราผ่านไปได้ท้าทายดีเราอยากจะรู้ว่าจริงๆอันเชื่อว่ามนุษย์อะค่ะเป็นสิ่งที่พิเศษอะคือไม่มี limit อะ limitless ดังนั้นอะอยู่ที่เราละว่าเราจะก้าวข้ามผ่านในแต่ละ stage ยังไงไปได้ อันว่าความรู้เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ เมื่อเราทำอะไรแล้วเราขวนขวายหาความรู้ แล้วพอเราเริ่มรู้จริงในสิ่งที่เราทำอ่ะมันจะมีทางไปได้เสมอ แล้วพออะไรที่เราทำแล้วเราเริ่มมีทางออกทางไปต่อได้เนาะเราจะรู้สึกว่าเราสนุกอ่ะเรารู้สึกสนุกกว่า ถ้าเทียบกับตอนแรกที่อันเป็นผู้ช่วยผู้ตรวจสอบบัญชี ด้วยบุคลิกเราหรืออะไรเงี้ยอาจจะแบบเอ๊ะอาจจะยังไม่ได้ใช่ทาง แต่พอเรามามีโอกาสมาทำธุรกิจของ Jubilee อะค่ะเรารู้สึกเอ๊ะเราสนุกเรา enjoy เราก็เลยรู้สึกอันนี้ใช่ทางเราค่ะ